ออกตัวไว้ก่อนคลิปนี้เป็นพอดแคสต์นะคะ ฟังกันเพลินๆ ยาวๆ ไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า LisaWay มายามเย็นแบบนี้นะคะ พามาดูบรรยากาศความฮอตของน้องต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าเนี่ยน้องเพิ่งติดเป็น number one ค่ะของ top นะคะ100ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ในการ stream เพลงไปแล้วนะจ๊ะ ซึ่งอันนั้นเป็นสถิติใหม่บน iTunes นั่นเองนะคะ ก็ได้ไปแล้วเลยนะ กินรวบเลย100ประเทศทั่วโลกเจ๋งปะล่ะนะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ แอดกิฟไปเจอข้อมูลมาค่ะ เป็นยอด stream เหมือนกันแต่เป็นของนี่ค่ะ Big Jet Spotify เลยนะคะ อันนี้ก็ใช้กันทั่วโลกด้วย แล้วแต่ละประเทศที่ stream น้องนั้น โอ้โห เล่นกันโหดมากเลยทีเดียว แอดโปยไหนชอบประเทศไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถามว่าชอบประเทศไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าแหมต้องเชียร์ไทยแลนด์อยู่แล้วนะ แต่ว่ายอดสตรีมมิ่งบน Spotify ของไทยแล้วเนี่ย ยังอยู่ในอันดับที่ 4 นะฮะ ยังเป็นรองเขาอยู่ ต้องบอกว่าช่วยกันสตรีมมิ่งเพิ่มนิดนึงนะครับ จะได้ทำให้ยอดสตรีมมิ่งของไทยเนี่ยขยับขึ้นไปเนาะ ในส่วนของอันดับที่ 1 นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าแหมตกเป็นของอินเดียนะฮะ ประเทศที่ทำของกินได้ดูน่ากินที่สุดในโลกใช่ไหม
เลอ
เห็นทำกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะ
ทำไม่เสร็จสักทีนะจานหนึ่ง3
แหมอะ
ชั่วโมง
จะว่างั้นก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่า
เฮ้ยแต่ของเขาอร่อยนะ ร้านที่แบบเด็ดๆอ่ะ
แต่ว่ายอดสตรีมมิ่งของเขาเนี่ยแหมเรียกได้ว่ามาแบบว่าสุดๆไปเลยนะฮะ รัก Lisa มากๆ สตรีมมิ่งเพลงของน้องกันเยอะมากนะครับ
คิดว่าคังคูไบได้ stream ไหมแอดโปย
น่าจะต้อง stream อยู่แล้วนะฮะ บอกเลย
จ้ะ
ก็นี่แหละเป็นยอดสตรีมมิ่งนะ แต่ว่าในส่วนของที่รองลงมานะฮะ ส่วนใหญ่จะเห็นว่าแหมเป็นประเทศแถบเอเชียก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่จ้ะเรียกได้ว่าคู่ขี้สูสีดูดีกันเลยทีเดียวนะคะ พอก็มีทางฝั่งของยุโรปด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกานะคะ มีเยอรมนี มีฟรานซ์มีเปรูอะไรก็มี แหมแต่ที่เราไปเอะใจนี่นะคะ แถมเป็น3ชาติที่อยู่อันดับติดกันด้วย แถมทีเด็ดเขาคือเนี่ยค้าแข้งระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ ที่สาวลิสของเราไปครองใจ นั่นก็คือเม็กซิโกค่ะ stream ไป 23.3 M เยอรมนีนะคะ 19.9 ล้าน M แล้วก็บราซิล 16.5 M ด้วย ทำไมน้องลิสของเราไปแบบเตะตาต้องใจดินแดน แบบนักเตะแข้งทองขนาดนั้นละแอดโบยว่า
แหมอาจจะถูกใจนักบอลนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าเพราะความน่ารักสดใสของน้องนะครับ อาจจะไปตกนักบอลจำนวนมากในประเทศเหล่านั้นมาเป็นแฟนคลับเนอะ ซึ่งต้องบอกว่าประเทศที่พูดมาเนี่ยก็เล่นบอลกันเยอะมากเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นระดับโลกเลยแหละ ก็เป็นไปได้นะว่าแบบแฟนคลับที่เป็นนักฟุตบอลของ Lisa เนี่ยน่าจะมีเยอะเลยครับ
น่าจะมีแฟนคลับอยู่ในทีมด้วย
อ่า
แล้วก็คนในประเทศอีกมากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะคะ ก็คือเอาจริงๆนะมันก็คิดได้2แบบใช่ไหมสมมติต่างไปว่าคน stream 20 ล้าน
อืม
มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นทั้งคนเดียว stream หลายครั้งหน่อย แต่ stream ยังไงก็ไม่ถึงล้านครั้งหรอกต่อคนน่ะ
โอ้ไม่ <laughs> ใช้เวลานานมากเลย
นั่นหมายความ อันนั้นใช้เวลาทั้งชีวิตเลยนะคะทุกคน แต่นั่นหมายความว่าคนเขาก็ต้องเป็นหลัก10ล้านนะ
ถูกต้อง
ที่เอ็นดูแล้วก็แบบฟัง Lisa ด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแหมเป็นประเทศตัว top ทั้งนั้นที่ขึ้นชื่อเรื่องของค้าแข้งเรื่องเตะบอลนะคะ เรื่องลูกกลมๆแบบนี้ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะ ที่เขาบอกกันว่าพนันนี้อาจหมดตัวได้ เพราะไม่รู้มันจะกลิ้งไปทางไหน แต่ว่าไอ้ที่มันแน่มันนอนเนี่ยนะคะก็คือยอดสตรีมมิ่งของ Lisa สิคะ ที่มันท่วมท้นในทุกแอปพลิเคชันจริงๆนะแอดโป้ย เมื่อกี้แอดโป้ยรายงานไปกี่ประเทศละ
ใช่ฮะ เมื่อกี้พูดถึงฝั่งเอเชียไปครับผมก็คือเป็น top ด้านบน
ก็คือพูดไปถึงไทยแลนด์แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วนี่ล่ะค่ะ มาต่อกันที่อันดับ 5 เดี๋ยวรายงานต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าไปกินประเทศที่ใหญ่โตมโหฬารอีกแล้ว สหรัฐอเมริกา อยู่อันดับ 5 เลยนะทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ตามมาด้วยอีก 3 ประเทศค่ะ ที่แบบว่าเคยได้จูบถ้วยรางวัลระดับโลกมาแล้วทั้งนั้นก็คือคว้าแชมป์โลกนั่นเองนะคะ แต่เม็กซิโกนี่อาจจะเก่าไปหน่อยค่ะ ได้ปูนนะปีนู่นนะมาลงมาเส่งนานจัดแล้วเหมือนกัน แล้วก็มีเยอรมนีก็ได้ แต่ที่แน่ๆนี่บราซิลนี่ของแท้แน่นอนนะคะ คว้าแชมป์มานับไม่ถ้วนเลย ไม่รู้ว่าแฟนเพจของเราเนี่ยมีแบบเป็นผู้ชายแมนๆเตะบอลแล้วแบบว่าเชียร์ทีมไหนบ้างหรือเปล่านะ เพิ่มเติมข้อมูลกันมาได้จริงๆนะคะอ่ะนี่ฝรั่งเศสก็ได้นะ ใช่ไหมแต่ฝรั่งเศสนะในการ
ใช่ครับ
stream ของน้องเรานี่ยังพ่ายแพ้กับบราซิลนะจ๊ะ
แต่ก่อนที่แอดกิฟเนี่ยจะพาไปเป็นเพจฟุตบอลลูกหนังนะฮะ <laughs> ย้อนกลับมานิดนึงที่อเมริกานะครับ เพราะว่าต้องบอกว่ายอดสตรีมมิ่งในอเมริกาเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็อาจจะขยับอันดับขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าผลงานของน้องเนี่ยก็โด่งดังที่อเมริกามากๆ แล้วก็เขาให้ความสนใจที่ตัวบุคคลมากๆด้วยเช่นกันนะ พักเรื่องฟุตบอลไว้ก่อนนะแอดกิฟนะ
ทำไมอ่ะขอรายงานฟุตบอลบ้างไม่ได้เหรอ ลองจากบันเทิงเป็นกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าแต่ละคนนี่ก็ stream กันโหดมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็เท่าที่สังเกตพอดีไปจับจุดได้แหละไม่มีอะไรแหละก็เลยทำเล่นๆเล่าให้ฟังกันว่าแหมบรรดาแชมป์โลกนะที่เป็นลูกหนังนี่ก็ตกหลุมรักสาวน้อยของเราทั้งนั้นเลยทีเดียวนะคะอ่ะคุยไปคุยมาค่ะจัดไปเกือบ6นาทีแล้วลาคลิปดีกว่านะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันขอให้ have fun กับดินเนอร์มื้อเย็นนี้ละกันนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมสตรีมมิ่งให้ยอดไทยเราขยับขึ้นด้วยนะครับ
ไทยก็ต้องการแชมป์โลกนะคะทุกคนแชมป์สตรีมมิ่งลาลิสานี่ละค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ